สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านนาวีหมู่ที่สองตำบลบ้านฟ้าอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะคะ ซึ่งทางหมู่บ้านได้คัดเลือกถนนเส้นนี้นะคะ เพื่อจะพัฒนาเป็นถนนกินได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมีผักสวนครัวอยู่บางส่วนนะคะ ก็จะมี ใบกะเพรานะคะ มีต้นกระถินนะคะ ต้นตะไคร้นะคะที่มีอยู่เดิมแล้วนะคะ ซึ่งทางหมู่บ้านก็จะพัฒนาเพื่อให้มีผักสวนครัวหลากหลายชนิดนะคะ รวมทั้งพืชสมุนไพรนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาเป็นถนนกินได้ของหมู่บ้านนาวีต่อไปค่ะ
พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้คิดช่วยเหลือเพื่อนพ้องสุขสันต์ ปลูกผักสวนครัวกินกัน อิ่มต้องกู้วันหูตันบ่รอ บะเขือบะแตงบะฟักปลูกพืชปลูกผักปลูกรักก็พอชอ ดอกสลิดกำลังออกจอเพื่อนบ้านมาขอมากพอแบ่งปัน ปลูกแล้วได้แลกแจกขอบ่ได้รีรอห่อตัวยทันควัน ใส่ถุงดินเพาะกล้านั้น ดูแลร่วมกันใหญ่วันใหญ่คืน